สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มีรายการบั้งไฟวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ บ้านเหล่าน้อย อำเภอเขาวัง จังหวัดยโสธร บั้งที่ หนึ่ง วัยรุ่นดูไบ บั้งที่ สอง ไอ้หนุ่มไวไฟ บั้งที่ สาม กระรอกน้อยครับ บั้งที่ สี่ ยอดไอคิว บั้งที่ ห้า เสี่ยเป่าสั่งลุย บั้งที่ หก เทปากเก่าเก่า บั้งที่ เจ็ดน้องเจเจ บั้งที่ แปด ภูมินารินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย บั้งที่ เก้าถ้ำยุนครับ บั้งที่ สิบ มหาเวทนะครับ บั้งที่ สิบเอ็ด ลูกชายผู้น้อยครับ บั้งที่ สิบสอง สอราชวงศ์ บั้งที่ สิบสาม นาซาประเทศไทยครับ บั้งที่ สิบสี่ น้องฟอร์ดหอมแดงครับ บั้งที่ สิบห้า เสียทาสั่งลุยครับ บั้งที่ สิบหก เจต่อยสั่งลุย บั้งที่ สิบเจ็ด สามเทพนะครับผม ตุลาการโดยอ้ายแค่แดเมืองมหาอ้ายสีหมงคนราศีเรดาตุตุเมืองกุดชุ่มนะครับผม อย่าลืมไปให้กำลังใจกันนะครับผม ส่วนลุงหลอดจักสิไปได้บ่ได้เพราะว่าติดภารกิจอีกแล้วนะครับ <laughs> เรามารอลุ้นรอเชียร์ครับ ถ้าได้ไปก็เจอกันบ่ได้ไปก็เดี๋ยวสิหาข่าวมูลข่าวสารมาบอกพี่บอกน้องเหมือนเช่นเคย ร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ